มีคำถามหนึ่งบอกว่านั่งสมาธิแล้วปวดขาต้องเอาจิต ไปบริเวณที่ปวดใช่ไหมครับแล้วมันจะหายไปเองใช่ไหมครับ คือการเจริญสติปัฏฐานสี่เนี่ยมันมีทั้งฐานกายสี่นี่ก็คือสี่ฐานนี่เลยฮะสติปัฏฐานสติ แปลว่าระลึกได้ แล้วก็ สติปัฏฐานสี่ก็คือที่ตั้งอยู่ในฐานทั้งสี่เอาสติไปตั้งอยู่ในฐานทั้งสี่ฐานใดฐานหนึ่ง อาจจะบางทีก็ฐานกายบ้างบางทีก็ฐานเวทนาบ้างก็ฐานจิตบ้างฐานธรรมบ้าง คราวนี้การตั้งตั้งอยู่ถ้าในฐานใดฐานหนึ่งนานๆจุดใดจุดหนึ่งนานๆแล้วจะเป็นฐานกายก็ดีเวทนาก็ดีจิตก็ดีธรรมก็ดีถ้าตั้งนานๆแล้วสติเนี่ยมันจะทำให้เกิดสมาธิได้ง่าย แต่ถ้านั่งนอนยืนเดินอิริยาบถเคลื่อนไหวเนี่ยสมาธิเนี่ยมันผิวเกินไป ถ้ากิเลสของเรานั้นหนากิเลสกรรมวิบากเรานั้นหนามันก็เอาไม่อยู่เหมือนกันเดินก็ฟุ้งนั่งก็ฟุ้งนอนก็ฟุ้ง แต่ถ้าเราเพื่อเราเรากำหนดสติจุดใดจุดหนึ่งอิริยาบถใดอิริยาบถหนึ่งนานๆแล้วเนี่ยไม่ว่าฐานกายก็ดีเวทนาก็ดีจิตก็ดีธรรมก็ดีแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะ คล้ายๆเกิดสมาธิที่ปักแน่นลงไปจนกระทั่งสามารถข่มอารมณ์ความฟุ้งซ่านหรือ อะไรต่อมีอะไรต่อมีอะไรต่างๆได้ นะก็ทำให้รู้จักความสงบเพราะว่าสมาธิเนี่ยมันทำให้เกิดเขาเรียกว่าอทุกขมสุข เวทนาหรืออุเบกขาเวทนาหรือว่า เราจะสร้างให้เกิดอเนญชาภิสังขารการปรุงแต่งในฌาน ก็นั้นจะต้องอาศัยอำนาจการกดข่ม เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ว่านั่งสมาธิแล้วปวดขา ปวดขาเนี่ยมันทำให้เกิดเวทนา ปวดมากส่วนมากก็เป็นทุกขเวทนาก็เรียกว่าจัดอยู่ในฐานเวทนาเป็นนามธรรม อยู่ในส่วนของเจตสิกก็คือเวทนาสัญญาสังขาร ส่วนวิญญาณก็คือจิต เอาจิตไปตั้งบริเวณที่ปวดขาหรือเอาสติไปตั้ง ที่บริเวณปวดขาก็จิตก็อยู่ตรงนั้น พอสติตั้งบริเวณตุกทุกไอ้ทุกขเวทนาที่ปวดขามากเข้ามากเข้าถ้าเราทนไหวเราดูไปเรื่อยๆสติเราดูที่ทุกขเวทนาที่ปวดขาเรื่อยๆคล้ายๆให้ชัดเจนจนกระทั่งดูเรื่อยๆจนกระทั่งมันชัดเจนจากหยาบไปสู่ละเอียดต่อเนื่องเข้ามันก็จะเกิด อุเบกขาเวทนาก็คือดับ ดับทุกขเวทนานั้นเพราะว่าด้วยอำนาจของสติเพราะสติทำให้เกิดสมาธิเมื่อมีสติอยู่ที่ทุกขเวทนาแล้ว ความตั้งมั่นจิตมันจะอยู่จิตเสวยทุกขเวทนา มันจะตั้งอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงปวดขาที่ที่รูป นะขาเป็นรูป ความปวดขานี่เป็นเวทนาที่จัดอยู่ในข่ายถุงทุกเวทนา จิตของเราเข้าไปรับรู้ทุกขเวทนานั้นแต่จิตยังไม่ตั้งมั่นมันก็เลยคล้ายๆว่า คราวนี้ถ้าเราจะประกอบกรรมใหม่ก็คือเอาสติไปตั้งตรงนั้นจิตก็อยู่ตรงนั้นจนกระทั่งสติมากเข้า ความตั้งมั่นมากเข้าสมาธิเป็น เป็นสิ่งที่เป็นจุดกำเนิดทำให้เกิดอุเบกขา แล้วสมาธิเป็นนี่ถ้าเราปฏิบัติก็ถึงระดับฌานนี่ก็เป็นอัพยากตาธรรมา นะเป็นอเนนชามิสังขาร นะ เป็นการปรุงแต่ง ในสิ่งที่เรียกว่า ไม่บุญไม่บาป เป็นอทุกขมสุขเวทนาเป็นอุเบกขาเวทนาเพราะฉะนั้นก็เจริญสติตรงนั้นมากเข้าตรงทุกเวทนามากเข้าจนกระทั่งมันเต็ม มันก็เกิดอุเบกขาความทุกข์นั้นก็ดับไปด้วยการกดข่ม เนี่ยนะเป็นแค่ระดับการกดข่มเดี๋ยวมันก็มีทุกข์ที่สูงกว่านั้นขึ้นพอนั่งนานๆทุกข์ก็สูงขึ้นมาอีก เราก็จำเป็นต้องใช้สติกดข่มไปเรื่อยๆตอนนี้ถ้าเราดูที่กดข่มอย่างหยาบแล้วเนี่ยเมื่อทุกทุกภายนอกมันดับไปแล้วเนี่ยเราพยายามสอดสติเข้าไปไว้ภายใน ถึงได้บอกถ้าดูใจเต้นเนี่ยดูใจเต้นแบบหยาบๆเนี่ยพอเราดูสติสมาธิมันถึงมันก็ดับ แต่มันมีใจเต้นแบบละเอียดก็คือเว็บหนึ่งเว็บหนึ่งเว็บหนึ่งเข้าไปเรื่อยๆเวทนาก็เหมือนกันมันมีหยาบมันมีละเอียดมันจะมีเวทนาละเอียดเข้าไป เพราะนั้นถ้าเราเกาะให้ตรงสติปัฏฐานสี่ก็คือสติตรงสัมมัญญะนี่มันก็จะเรียกว่าเห็นกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมเนืองๆ นะตามตามที่ถามมานั่งสมาธิแล้วปวดขาต้องเอาจิตไปบริเวณที่ปวดใช่ไหมครับถูกต้องเอาไว้ตรงนั้นนั่นแหละ นะถ้าเราดูฐานเวทนานะ แต่ถ้าเราไม่ดูฐานเวทนาเราดูฐานใจเต้นเราดูฐานกายแล้วก็มาเข้าสู่จิตเราดูความเกิดดับของจิตเลย มันก็ไม่ไปสนใจหรือเราจับจับความรู้สึกในฐานกายดูดูความรู้สึกที่มือ ในมือเนี่ยพอสติสมาธิมันเกิดมากเข้ามากเข้าเดี๋ยวมันก็ไม่ไปสนใจความทุกข์อันนั้นเดี๋ยวทุกข์มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไปเอง แต่ถ้าเราใช้การกดข่มก็คือเอาเอาสติไปตั้งที่ฐานเวทนาเลยมันก็จะทำให้เกิดที่เรียกว่าทุกขเวทนาดับไปกลายเป็นอุเบกขาเวทนา มันก็มีหยาบมีละเอียดไปเรื่อยๆ